เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาคัดคอมมือ 2 สเปคดีๆกันนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันนะครับสำหรับใครที่ตามผมมาคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยของในบ้านของผมเนี่ยไม่ Lazada ก็ Shopee นะครับ คือมีอยู่ไม่กี่เว็บอะนะครับ จริงๆในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็จะเน้นสั่งออนไลน์ซะส่วนใหญ่เนอะนะครับ แล้วก็ในเว็บพวกนี้เนี่ยมันไม่เหมือนห้างไงนะครับ คือคุณ ไม่สามารถเชื่อใจของได้ทุกชิ้นนะครับ คือมันเป็นเหมือนตลาดมากกว่านะครับ คือแต่ละคนก็สามารถขายอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งก็แน่นอนมันก็มีมาตรการอยู่ แต่ว่าก็ใช่ว่าคุณจะไม่โดนโกงไปซะทีเดียวนะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ ดังนั้นแล้วก็ต้องคัดบ้างนะครับ อาจจะมีการเสี่ยงเจอของปลอมได้ด้วยนะครับ หรืออาจจะเป็นของที่มันไม่ตรงสเปค หรือต่อให้มันตรงสเปคจริงๆอย่างเงี้ย บางคนก็ยังอาจจะยังไม่มีความรู้มากพอที่จะคัดว่าเฮ้ยอันไหนมันดีอันไหนมันไม่ดี ดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ผมก็จะพามาคัด สเปคคอมมือ 2 ตัวดีๆกันนะครับ ซึ่งบอกตามตรงว่าผมทำการบ้านมาแล้ว ผมก็คัดตัวที่เด่นๆมาเนี่ย6สเปคนะครับ ในงบช่วงประมาณ 1,000 ถึงประมาณ 5-6,000 นะครับ ซึ่งก็เป็นช่วงที่เหมาะสมกับงบมือ 2 พอดีนะครับ ก็มาเริ่มที่สเปคแรกกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะไล่จากตัวถูกสุดไปยังตัวที่แพงที่สุดนะครับนะครับ สเปคแรกก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าชื่อส่วนใหญ่มันก็จะซ้ำๆกันนะครับ ซึ่ง URL ก็ยาวมาก เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สามารถกดเข้ามาเช็คที่ description ได้ก่อนเลย อาจจะเอามาดูประกอบกับคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสเปคแรกนะครับ เจ้าตัวนี้ราคาไม่ถึงพันนะครับ 900 เนี่ย 900 คุณได้คอมเครื่องนี้เลยนะ คือทั้งเครื่องเลยนะครับ ราคาปกติของเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณพันกว่าๆนะครับ 1,000 ถึง 2,000 ตัวนี้เป็นคอมสำนักงานนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างเก่าพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็นะ1,100คุณจะเอาอะไรจริงไหมตัวนี้มีชื่อว่า Dell Optiplex รุ่น 775 นะครับ CPU ก็จะเป็น Core 2 Duo นะครับ E7400 ตามนี้เลยนะครับ 2 GHz มีแรมให้2 GB Hard Disk 160 GB นะครับ ก็ ทั่วๆไปนะครับ ราคาเขาขาย 899 นะครับ จริงๆ ราคานี้ก็ถือว่าถูกมากแล้วนะครับ แล้วเครื่องนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เครื่องนี้ก็สามารถใช้งานแบบทั่วไปได้นะครับ ถ้าคุณต้องการแบบเปิดขึ้นมาใช้งานเฉยๆ เอามาเล่นเว็บเล่น Facebook ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดูหนังก็สามารถทำได้ ก็ด้วยความที่มันเป็นคอมสำนักงานนะครับ มันก็ต้อง search เว็บอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้ว รวมถึงพวกโปรแกรม Microsoft Office อะไรพวกนี้ทั้งหลายเนี่ย ก็สามารถทำงานได้นะ คือเอามาใช้ทำงาน เอามาใช้เรียนอะไรพวกนี้เนี่ย ผมมองว่าตอบโจทย์นะครับ ส่วนสำหรับด้านการเล่นเกมเนี่ย คือมันไม่มีการ์ดจอแยกเลย แล้วก็ไม่มี integrate กราฟิกที่คุณภาพสูงๆสักหน่อยนะครับ ดังนั้นแล้วตัวนี้เนี่ยในด้านของ gaming นะครับ ผมยังไม่แนะนำนะ คืองบ1,100เนี่ยยังไม่พอสำหรับด้าน gaming จริงๆนะครับ หรือถ้าใครที่เล่นเกมแบบแนวที่เก่ามากๆ หรืออาจจะเป็นเกม 2D ในบางประเภท อาจจะเป็นเกมพวก พวกที่เป็นแบบ 8 บิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้สเปคนี้ได้นะครับ ก็พอเล่นได้อยู่ เกมเว็บอะไรพวกนี้แบบ agar.io slither.io อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังพอได้นะครับ เกมที่เป็นบวกแบบเกมเว็บทั่วไป หรือว่าเกมออนไลน์เบาๆ ออนไลน์เก่าๆ หรือพวกเกมที่แบบสมัยเก่ามากๆ หรือที่ใช้เทคโนโลยีเก่าๆเนี่ย ตัวนี้จะสามารถทำได้นะครับ แต่สำหรับในการเล่นเกมในระดับปกติที่มันมีกราฟิกดีๆ หรือคุณแบบโหลดเกม Steam ตัวดีๆมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่แนะนำนะครับ จริงๆอาจจะเล่นได้ก็ได้นะ แต่ผมไม่มั่นใจเลยจริงๆนะครับ มาดูสเปคต่อไปกันเลยดีกว่านะครับและนี่คือสเปคต่อมานะครับ เพิ่มงบขึ้นมาอีก 1,100 นะครับ เป็น 1,899 นะครับ สเปคตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเฮ้ยมันดีมาก เอาจริงๆผมยังไม่คิดว่า 2,000 เนี่ยจะได้ตัวที่มันดีขนาดนี้นะ คือจะว่าเป็นของดีที่หลุดมาก็ได้นะครับ มีตั้ง 995 ชิ้นเนี่ย ไม่รู้มีจริงป่ะนะ ก็จริงๆผมคิดว่าไม่น่าจะมีเยอะเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นคอมสำนักงานเหมือนกันนะ อาจจะพอมีพอสมควรนะครับ ก็ของไม่น่าหมดง่ายๆ แต่ก็แนะนำให้รีบซื้อแล้วกันนะ เพราะส่วนใหญ่เวลาผมลงคลิปอะ แล้วทุกคนกดเข้ามากดซื้อพร้อมกันอย่างเงี้ย มันคือของมันมีแค่ 3-4 ชิ้นเนี่ย คนดูเป็นพัน คนตัดสินใจซื้อเป็นร้อยอย่างเงี้ย แล้วคุณกดไม่ทัน อันนี้ผมช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ แต่อันนี้ของน่าจะพอนะครับ อาจจะมีไม่เยอะเท่านี้ แต่ก็น่าจะพออยู่นะครับ สเปคตัวนี้เนี่ย ถามว่าทำไมผมถึงชมนะครับ i3 นะครับ i3 Gen 3 เนี่ยถือว่าเป็นของค่อนข้างใหม่นะครับ ในงบ 1,000-2,000 อย่างเงี้ย คือผมไม่ค่อยหวังอะไรอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ CPU 10 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง i3 3240 ในงบประมาณนี้เนี่ย ถือว่าใหม่อยู่นะครับ และสามารถเอามาใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย และมันยังคงใช้งานในปัจจุบันได้ดีนะครับ มีแรมให้4 กิกนะครับ ซึ่งเพียงพอสำหรับ Windows 10 ด้วยซ้ำนะครับ ก็สามารถใช้งานกับโปรแกรมใหม่ๆอะไรพวกนี้ได้นะครับ แรม4 กิกนี่ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะ ถ้าคุณไม่นับด้านเล่นเกมอะนะครับ ซึ่งก็สามารถใส่เพิ่มได้นั่นแหละนะครับ จริงๆ คือขอแค่บอร์ดมันมีสล็อตอะคุณจะใส่แรมกี่กิกก็ได้นะครับ แล้วก็มีฮาร์ดดิสก์ให้ 250 กิกนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นมาจากสเปคก่อนเนี่ยเกือบ 2 เท่าเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้ก็คงจะไม่มีการ์ดจอแยกอะไร แต่ว่า integrate กราฟิกของ i3 3240 เนี่ย ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าสเปคที่แล้วเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ถ้าคุณเล่นพวก Minecraft หรือว่าเกมออนไลน์ที่ไม่ได้กินสเปคมากเท่าไหร่อย่างเงี้ย คอมเครื่องนี้ก็สามารถตอบโจทย์คุณได้นะครับ หรือถ้าคุณเอามาแค่ใช้เรียนใช้ทำงานอย่างเงี้ย อัพแค่ SSD อีกตัวหนึ่งอะเสียบเข้าไปปุ๊บ เร็วปื๊ดลื่นแรงเหมือนคอมใหม่เลยทีเดียวนะครับ เหมือนคุณซื้อคอมใหม่ 2-3 หมื่นเลยอะนะครับ ประมาณนั้น ถ้าคุณเอามาแค่แบบทำงานสำนักงานทำงานออฟฟิศ เอามาเรียน เอามาเปิด YouTube อะไรพวกนี้เนี่ย SSD ตัวเดียวแจ่มมากนะครับ สเปคนี้ก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ จริงๆ ถ้าให้ผมตีเนี่ย จริงๆ ตัวนี้ไม่น่าอยู่ 2,000 เลยน่าจะอยู่ประมาณ 3,500 อะไรเงี้ย ซึ่งถือว่าถูกกว่าปกติประมาณ 30-40% ได้นะครับ ก็รีบซื้อก่อนที่มันจะหมดแล้วกัน นะครับเพราะมือสองมันก็แล้วแต่ช่วงอะเนอะเราก็เลือกไม่ได้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะมีอะไรมาขายซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะพยายามมาคัดให้บ่อยๆนะครับอย่างคราวก่อนผมคัดตอนต้นปีป่ะต้นปีหรือปลายปีผมจำไม่ได้ละก็คัดมาให้นะครับแล้วก็เว้นช่วงประมาณ 3-4 เดือนและตอนนี้ก็ มาคัดให้อีกรอบแล้วนะครับแต่เอาจริงๆก็เดี๋ยวจะพยายามมาคัดให้บ่อยๆนะครับถ้าว่างนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีเงินนะครับแล้วอยากเก็บออมอย่างเงี้ยก็รอคลิปใหม่ๆได้นะครับมาดูสเปคต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่มงบขึ้นมาอีก 1,100 นะครับค่อยๆเลื่อนไปอันนี้จะเป็นคอมครบชุดนะครับสำหรับใครที่ต้องการคอมครบชุดคือพวกเมื่อกี้มันมีแค่ตัวเครื่องไงนะครับอันนี้คุณจะได้รวมจอรวมเมาส์รวมคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้นะครับคือมันครบชุดเลยนะครับก็จะเป็น Core 2 Duo E7500 RAM 4 GB Hard Disk 160 ถึง 320 GB การ์ดจอ1 GB นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยบอกตามตรงเลยนะว่าผมเกลียดการเขียน คำอธิบายแบบนี้มากๆนะครับคือประมาณว่าเขามีของเยอะนะครับคือแบบเขารับซื้อมือสองมาแล้วก็กองกองกันแล้วก็แบบอ่ะคุณมาซื้อปุ๊บคุณจ่ายตังค์เท่ากันแต่เขาจะหยิบอะไรให้เราเราก็ไม่รู้อ่ะคือก็แล้วแต่ตามบุญตามกรรมอะไรประมาณนั้นอ่ะนะครับอย่างนั้นอ่ะอย่างนั้นเลยนะครับดังนั้นแล้วถ้าเขาไม่บอกรุ่นเขาไม่บอกยี่ห้อ ผมขอตีเป็นเกณฑ์ต่ำสุดเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกอะว่าไม่อยากให้คิดในแง่ดีแล้วมาผิดหวังอะเนอะนะครับก็ตามตรงสเปคเหมือนกับเจ้าตัวงบ 1,000 คราวก่อนนะครับแล้วก็มีจอให้แล้วก็มีการ์ดจอให้อีก1 กิกนะครับซึ่งการ์ดจอนี่ ผมตีต่ำๆเลยอะ GT 210 1 กิกนะครับก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับเอาจริงๆแล้วก็คือเหมือน 1,000 นะครับรวมจอก็สัก 800-900 นะครับก็เท่ากับไอ้ 1,000 ที่เพิ่มมาเนี่ยคุณได้แรมเพิ่มอีก2กิกฮาร์ดดิสก์ที่สุ่มเอานะครับอาจจะได้160กิกเท่าเดิมหรือคุณอาจจะได้เป็น320กิกคือเพิ่มมาอีก160กิกอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็อ่านแล้วแต่ดวงของคุณนะครับแล้วก็การ์ดจอ1กิกที่จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเวลาที่คุณจะซื้อจริงๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ทักไปถามทางร้านนะว่าเฮ้ยตกลงสเปคมันเป็นอะไรกันแน่เพื่อที่คุณจะได้ตัดสินใจได้ตรงๆนะครับอย่างถ้ามันเป็น GT 710 730 อะไรอย่างเงี้ยหรือ GT 630 อะไรพวกนี้เนี่ยก็ยังถือว่าดีมากๆนะครับในงบ 3,000 เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆแต่ถ้าเป็น 210 อย่างที่ผมบอกเนี่ยแบบที่ผมเตรียมต่ำไว้เนี่ยก็ยังถือว่าพอไปได้นะครับพอน่าสนใจอยู่คือไม่ได้ถือว่าคุ้มมากแต่ก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับและสเปคนี้เนี่ยมันก็ดีที่สุดในงบประมาณนี้ที่ผมไปคัดมาแล้วนะครับคือผมนั่งคัดมาเนี่ยเหนื่อยมากนะครับคือนั่งคัดนี่คือแบบไล่ตั้งแต่ตัวถูกสุดยันตัวแพงสุดอะนะครับแล้วเอามานั่งคิดอะเฮ้ยอันไหนมันคุ้มคือผมนั่งเทียบสเปคกัน ตั้งแต่ตอนบ่ายอะนะครับตอนนี้1 ทุ่มเอ้ยจะ2 ทุ่มแล้วเนี่ยนะครับก็บอกได้เลยว่าเฮ้ยผมทำงานหนักมากเลยนะเพื่อทุกคนเนี่ยดังนั้นแล้วก็อยากให้มั่นใจในสเปคนะว่าตัวนี้เนี่ยมันดีที่สุดแล้วนะครับถึงจะเป็นตัวเลือกที่ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะแต่ราคามันก็ดีอ่ะนะครับ ดีนะครับ ก็อยากให้ไปถามกันให้รู้ไปเลยว่าเอ้ยการ์ดจอมันคืออะไร และถ้าคุณไม่รู้จักรุ่นการ์ดจอนั้นๆ หรือว่าคุณยังไม่มั่นใจในสเปคเนี่ย เดี๋ยวคุณทักมาถามผมอีกทีก็ได้นะครับ inbox เพจมาได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ ไม่เก็บตังค์ ช่องนี้ทำด้วยใจนะครับ อยากให้ทุกท่านได้คอมดีๆใช้กัน ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเล่นเกมทั่วๆไปได้นะครับ เกมออนไลน์เบาๆอะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกว่าด้วยการที่มันมีการ์ดจอแยกขึ้นมาเนี่ย อะไรๆมันจะดูดีขึ้นเยอะเลย คือมันจะดีกว่า 2 สเปคก่อนเยอะมากๆในด้าน gaming แต่ถ้าคุณใช้แค่ทำงานออฟฟิศทำงานอะไรพวกนี้เนี่ย คุณกลับไปมอง 2 สเปคก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ คือการมีการ์ดจออะไรก็ไม่รู้เพิ่มขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วเพิ่มราคาเพิ่มอีก1,100ผมยังคิดว่าเอ้ยมันไม่ค่อยโอเท่าไหร่ คุณค่อยไปซื้อจอเพิ่มก็ได้นะครับ อาจจะซื้อจอดีๆเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้อ่ะมาดูสเปคต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ สเปคที่4ในสำหรับสเปคที่4เนี่ยก็จะเพิ่มงบขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ไม่ถึงพันจนไปถึงประมาณ1,100นะครับ ตัวนี้ก็พร้อมจอ 19 นิ้วนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างใหม่แล้วนะครับ ตัวจอเนี่ยจะเป็นจอที่เป็นระดับปกตินะครับ คือ 16:9 นะครับ อย่างถ้าเป็นจอสมัยก่อนอย่างเมื่อกี้มันก็จะเป็นจอสี่เหลี่ยมเนอะ เวลาดูหรือว่าเวลาใช้งานสมัยนี้เนี่ยอาจจะมีการขัดหูขัดตาบ้าง เพราะว่าขนาดรูปร่างจอมันไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ อย่างเวลาดู YouTube อะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบบการหงิดๆหน่อยอ่ะ เพราะว่าจอมันไม่ยาวอ่ะนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มี 2 หมวดหมู่ให้เลือกคือ คุณจะเอาการ์ดจอหรือไม่เอานะครับ ช่องนี้มีการ์ดจอ ช่องนี้ไม่เอา เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมเกลียดมากไอการบอกการ์ดจอ1กิกเนี่ย มี DDR3 ถึง DDR5 ด้วยนะ เอาง่ายๆคือเขากองกันนะ คุณก็จ่ายตังค์แล้วเขาก็หยิบจะได้ตัวไหนก็ช่างไปลุ้นกันเอาเองอะไรประมาณนั้น บอกตามตรงว่าผมเกลียดมาก แต่ก็ มันไม่มีตัวเลือกนะครับ ก็เลยต้องเลือกมานะครับ Core 2 Duo E7AXX ให้ไปลุ้นกันเองด้วยนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ของที่ทางร้านเขามีเนอะ แรม4กิกนะครับ การ์ดจอก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะเลือกไหมนะครับ ก็แนะนำให้ใช้กลยุทธ์เดิมนะครับ คือไปถามเขาก่อน ถามเขาตรงๆเลยว่า เฮ้ย การ์ดจอเนี่ย การ์ดจอที่จะได้เนี่ย มันคือการ์ดจออะไร มันคุ้มไหม มันดีหรือเปล่า แล้วคุณค่อยตัดสินใจ ก็ยังไม่สายนะครับ อย่าเพิ่งไปกดซื้อแล้วค่อยถามนะ คุณถามก่อนแล้วค่อยตัดสินใจที่จะซื้อนะครับ ผมอยากให้ได้คอมดีๆใช้กันนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญมากนะ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ 160 กิกถึง 320 กิก แล้วแต่นะครับ แล้วก็เห็นว่ามีอีกเซตหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุณได้เซตไหนนะ อันนี้ก็แล้วแต่ละกัน อันนี้ก็แล้วแต่ดวงของคุณนะครับ ไปถามให้ดีๆนะว่าตกลงแล้วคุณจะได้อะไรนะครับ แล้วก็มี Athlon X2 Series นะครับ ซึ่ง ตามตรงก็จริงๆ คือมันแล้วแต่รุ่นนะครับ คือเขาไม่ได้บอกรุ่นมา ผมก็คงจะบอกไม่ได้ว่าตัวไหนมันดีกว่ากัน ก็ เอาเป็นว่าไปถามรุ่นมาก่อนแล้วค่อยทักมาหาผมก็ได้ หรือไม่ก็สุ่มเอาแล้วกันนะครับ ถ้าคุณแค่ใช้ทำงานเฉยๆเนี่ยทำงานออฟฟิศทำงานอะไรแบบเดิมเนี่ย ก็โอเค นะครับก็โอเคใช้เรียนใช้เล่นเว็บอะไรเงี้ยคือ CPU มันแบบมันไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายคุณจะได้ CPU ตัวไหนผมก็เชื่อว่ามันสามารถตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้นะครับมีแรม4 กิกส่วนทางด้าน gaming ก็ไปลุ้นการ์ดจอกันก่อนนะครับแต่ว่าถ้ามี GDDR5 ก็อาจจะเป็นการ์ดจอใหม่อยู่นะครับแต่คุณอาจจะซวยได้ GDDR3 ก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับคือมันบอกไม่ได้นะครับส่วนราคานี้คุ้มไหมก็ไปดูการ์ดจอเอาแล้วกันนะครับว่ามันได้รุ่นอะไรนะครับก็เนี่ยความต่างประมาณ 1,200 ก็เอาตัวที่ถ้าการ์ดจอมันมีมูลค่ามากกว่าก็คงคุ้มอยู่นะครับแล้วก็สเปคนี้เนี่ยก็น่าจะกินที่เคสกับ คีย์บอร์ดระดับหนึ่งนะครับอาจจะคีย์บอร์ดสัก 400-500 นะครับที่มันมีไฟแล้วก็เคสอีกประมาณ 400-500 นะครับคุ้นๆตัวที่มันมี RGB น่าจะใช่นะครับประมาณนี้คุณก็สามารถไปปรึกษากับทางร้านได้นะครับกดตรงนี้นะครับทักไปคุยได้นะครับ มาดูสเปคที่ 5 กันเลยดีกว่านะครับ และนี่ก็คือสเปคที่ 5 ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสเปคที่ดีที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับผมพูดอย่างนั้นจริงๆผมตื่นเต้นมากที่ผมได้เห็นสเปคนี้นะครับหนึ่งเลยคือมันไม่มีการ์ดจอ1กิก2กิกมาให้ผมรำคาญหูรำคาญตาอีกต่อไปนะครับและการ์ดจอตัวนี้เนี่ย HD 6670 เนี่ย เฮ้ยมันดีมากมันดีมากดีจริงๆดีแบบไม่คิดว่าเฮ้ยผมจะได้เห็นอะไรแบบนี้นึกว่าจะได้เห็นการ์ดจอ2กิกคะรุ่นอะไรแบบนี้ปวดหัวตายเลยนะครับแล้วก็ AMD X4 651 เนี่ยก็คือ Athlon นะครับ Athlon X4 651 4 Core 4 Thread ตัวนี้นี่บอกได้เลยว่าแรงใช้ได้เลยนะครับแรงใช้ได้จริงๆนะครับบอร์ดก็จัดว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่นะครับมีการบอกชื่อรุ่นมาให้ด้วยนะครับน้ำตาจะไหลอยากแชร์มากนะครับแล้วก็การ์ดจอ HD 6670 ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่โหดมากในสมัยก่อนนะครับโหดมากในสมัยก่อนแต่สมัยนี้ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเลยนะครับคุณสามารถเล่นเกมได้หลายเกมมากๆนะครับ GTA 5 อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเล่นได้ซึ่ง GTA 5 นี่เมื่อ 7 ปีก่อนนี่เป็นเกมที่แบบกินสเปคหนักมากนะครับก็ยังสามารถรับอยู่นะเจ้าการ์ดจอตัวนี้ลื่นๆเลยนะครับแล้วก็มีแรมให้4 กิกนะครับฮาร์ดดิสก์ให้500 กิกเคสใหม่มือ1 power supply อะไรก็ได้ช่างมันเถอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับมีประกัน30 วันนับจากที่ได้รับสินค้าด้วยนะครับก็คือประกันร้านนะครับคงไม่ต้องมีอะไรไปสอบถามแล้วคือเขาอธิบายสเปคมาได้ละเอียดมากซึ่งในด้านการทำงานเนี่ยตัวนี้สามารถเอามาทำงานที่หนักกว่างานออฟฟิศปกติได้นะครับถ้าคุณใช้พวก Adobe คุณใช้ Photoshop อะไรอย่างเงี้ยสามารถเอามาใช้ได้นะครับมันก็เพียงพอที่จะทำให้งานของคุณมันเสร็จออกมาได้นะครับประมาณนั้นแต่ถ้าเป็น2ตัวก่อนเนี่ยอาจจะได้แต่ผมไม่รับประกันนะแต่ตัวนี้เนี่ยแรงแต่ตัว CPU ตัวนี้เนี่ยอย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆแรงขึ้น2เท่าแน่นอนนะครับแล้วก็การ์ดจอนี่ น่าจะแรงขึ้นแบบ 3-4 เท่าขึ้นไปนะครับ ถ้าเทียบกับไอ้พวกสเปคที่แล้วเลยนะครับ ดังนั้นแล้วก็บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นเกมออนไลน์เบาๆอะไรพวกนี้เนี่ยได้ลื่นๆ เกมที่ค่อนข้างกินสเปคเนี่ยก็สามารถเล่นได้ ก็อิงกับสเปคของ GTA 5 แล้วกันนะครับ ก็สามารถเล่นเกมที่มีสเปคต่ำกว่า GTA 5 ได้แบบลื่นๆเลยทีเดียวนะครับ แรมก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะ ส่วนตัวในความเห็นของผมเนี่ย ก็ถ้าคุณใช้ system ใหม่ๆ ใช้โปรแกรมใหม่ๆ อาจจะเพิ่มแรมอีกสัก4 กิกก็จะดีมากๆนะครับ แต่ถ้าใช้เฉยๆ ใช้เบาๆ ก็ปล่อยมันไว้4 กิกเหมือนเดิมก็โอเคนะครับ และถ้าคุณทำงานพวกทำงานออฟฟิศหรือทำงานพวกตัดต่อ Adobe อะไรพวกนี้อยู่แล้วเนี่ย เพิ่ม SSD ไป แนะนำเพิ่ม SSD ไปตั้งเป็นตัว boost คอมเครื่องนี้จะดู professional มากนะครับ คือกดปุ๊บติดปั๊บพร้อมใช้งานนะครับ โหลดโปรแกรมเร็วมากอะไรประมาณนี้เลยนะครับ คือแบบ 5 วิเสร็จ 6 วิเสร็จอะไรพวกเนี้ยมันจะแบบคุณจะฟินเลยนะครับ มันจะต่างกับคอมเก่าๆในจินตนาการของคุณอย่างสิ้นเชิงนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ก็แนะนำให้ไปอัปเกรดแรม อัปเกรด SSD ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อัปเกรดก็ไม่เป็นไรนะครับ ช้าเหมือนเดิมแต่ CPU กับการ์ดจอมันแรงนะครับ มันก็ carry ไหวนะครับ สามารถทำงานได้ สามารถเล่นเกมได้ประมาณนี้นะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งสเปคที่เฮ้ยมัน rare นะ มัน rare แล้วก็ผมดีใจมากที่เขาไม่เขียน2กิกคะรุ่น1กิกคะรุ่น อันนี้เกลียดจริงๆนะครับ เกลียดมาก เกลียดที่สุด เกลียดแบบเกลียดมากๆนะครับ และมันไม่มี มันเป็นสเปคเดียวเลยมั้งเนี่ย ที่มันไม่มีในชุดที่ผมคัดมาเนี่ย โห ซึ้งมากนะครับ ซึ้งมาก ผมขอบคุณคุณเจ้าของร้านมากนะครับ ที่คุณเขียนสเปคละเอียดขนาดนี้ อยากจะกราบสัก3ทีจริงๆนะครับ มาดูสเปคสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ สเปคสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบครบชุดเนอะถ้าคุณไม่ต้องการจอ คุณเอาเคสอย่างเดียวได้ ถ้าคุณต้องการก็มีเคส มีจอ มีอัพ SSD ด้วยนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาแค่ 1,700 เท่านั้น 1,600 1,700 นะครับ ก็ได้จอพร้อมกับ SSD ไปเลยนะครับ ก็ถือว่า เฮ้ย ดีนะ ดีนะ SSD คุณจะได้ไม่ต้องไปหาเองนะครับ มือหนึ่งก็ 600-700 แล้วนะครับ 120 กิกเนี่ย แล้วก็ยังมีจออีก จอนี่ถ้าหักไอ้ 600-700 เมื่อกี้ก็เหลือ 1,000 เดียว ก็คุ้มดีนะครับ ผมว่าก็อาจจะซื้อเป็นครบชุดรวมจอไปเลยก็ได้นะครับ อาจจะเลยงบไปหน่อย แต่ก็โอเค หรือถ้าเอาแค่เฉพาะตัวเครื่องเนี่ย อย่างเดียวก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็จะเป็น AMD X3 445 นะครับ บวกกับ GT 730 2 กิกนะครับ ก็มีสินค้ามีทั้งหมด 2 ชิ้นก็รีบๆตัดสินใจนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงชอบตัวนี้ ใช่ตัวนี้เองก็มันไม่มีแบบ2กิกคะรุ่นอะไรอย่างนี้ให้ผมเห็นเหมือนกันนะ ก็ อยากจะขอบคุณเจ้าของร้านมากๆนะครับ ร้านเดียวกันไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่นะครับ ถือว่าดีมากเลยนะ ผมจะจำชื่อร้านไว้นะครับ คือแบบ โหรู้สึกฟินมากนะครับ ฟินมากที่ไม่เจอ2กิกคะรุ่น คือไอ้2กิกคะรุ่น4กิกคะรุ่นนี่ผมเกลียดจริงๆ มันมีในทุกงบอะนะครับ บางครั้งเวลาคุณซื้อคอมมือ2อะแบบซื้อเป็นหมื่นอะมันยังมาเลยอะ4กิกคะรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเกลียดมากนะครับ คือ4กิกนี่มันมีตั้งแต่การ์ดจอตัวที่แบบถูกสุดยันแบบแพงสุดตัวที่แรงที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบบางครั้งมันต่างกันเกิน10เท่าเลยนะ คุณจะไปรู้ได้ไงว่ามันเป็นตัวไหนวะนะครับ จริงว่านะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย ก็ถือว่ายังเป็นรองสเปคที่แล้วนะครับ การ์ดจอ GT 730 ก็ดีกว่าในด้านการรองรับอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ว่าด้านความแรงตัวนี้สู้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ AMD X3445 ก็จะเป็นรุ่นที่ต่ำกว่าตัวก่อนหน้าเหมือนกันนะครับ ก็หมายความว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสเปคที่ต่ำกว่า แต่มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือ คุณจะได้แรม8 กิกไปเลยนะครับ ซึ่งคุณจะได้ไม่ต้องมาเสียค่าแรมอัปเกรดอีก พอถ้าคุณอัปเกรดก็ประมาณ 6-700 ไปจนถึง 1,100 นะครับ ซึ่งก็มันก็รวมมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งรวมจอรวมเคสรวม SSD แล้วเนี่ย ราคานี้จะเป็นราคาที่ก็ยังถือว่าคุ้มดีนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ X3 445 Dual Core Dual Core บ้านคุณสิครับ X3 มันคือ 3 core ไงคือมันเป็น CPU อ่ะที่มันมี 3 ตัว เขาเลยชื่อ X3 อ่ะ คุณเขียนทำไมว่ามัน Dual Core วะ <laughs> เพิ่งเห็นนะครับ เพิ่งเห็น อันนี้เคือง อันนี้เคือง ผมอุตส่าห์คิดว่า เฮ้ย รอดจากไอ้2กิกคะรุ่นเป็นครั้งที่ 2 แล้ว เจอ Dual Core แบบนี้ X3 Dual Core สุดยอดเลยครับ <laughs> สุดยอดเลยครับ โอเค ก็อยากให้รู้ไว้ว่ามัน Triple Core นะครับทุกคนนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ เทียบกับสเปคก่อนหน้านี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นสเปคที่เฮ้ยมันค่อนข้างแรง แล้วคุณสามารถเล่นเกมได้หลายอย่าง GT 730 เนี่ยก็สามารถมันก็เพียงพอสำหรับการเล่นเกมออนไลน์ทั่วๆไป รวมถึงเกมกินสเปคหลายๆเกมในปัจจุบันได้นะ แค่คุณต้องแบบปรับต่ำสุดอะไรเงี้ย มันอาจจะพอ lag ๆนิดนึงก็พอถูดูเลยไถไปได้นะครับสำหรับเจ้า GT 730 นะครับ ส่วนสำหรับใครที่เอามาทำงานคือสเปคนี้มันเกินพออยู่แล้วนะครับ ถ้าเทียบกับสเปคตัวแรกหรือตัวที่2อ่ะ ตัวนี้ดีกว่ามากๆเหมือนกันนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 สเปคเนอะนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ซับแล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ